สวัสดีครับ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็ได้ความคิดดีๆ ซูซานปลาส้ม คือปลาส้มก็มีอยู่หลายเจ้าครับ ผมเองก็ชอบกิน เพราะว่ามันกลมกล่อมระหว่างความเปรี้ยว แต่ว่าต้องตัวใหญ่หน่อย ถ้าตัวเล็กนี่ก้างเยอะ ก็คุยกับพรรคพวก อืม อยากจะทำแบรนด์ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ไม่รู้เขาจะทำยังไงบ้าง อันดับแรกก็คือทดสอบทำก่อน เนาะ ค่อยสร้างแบรนด์ ซูซานนี่ได้มาจากไหน แต่ก่อนผมชื่อชาญชัยเนาะ เพื่อนมันเรียกผมว่าซูซาน จากหนังมันมีหนังเรื่องนึงหนังจีนอะซูซันนะ แต่ผมเพี้ยนมาเป็นซูซาน เทพมยุทธ เทพยุทธเขามหัศจรรย์ เดี๋ยวติดตามนะครับ ซูซานปลาส้มครับ อร่อยหรือไม่อร่อย อร่อยตั้งแต่ยังไม่ทำเลยครับ <laughs> เหลือเชื่อไหมครับ อร่อยแต่ยังไม่ทำเลย อยากชิมไหมครับ เออ <laughs> ขนาดไอ้ไอ้จับกล่องไอ้จับตัวมันเฉยๆก็อร่อยแล้ว <laughs> ครับ <laughs> เอาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ